เหรอ
เออ
บักอเล็กไอ้เหี้ยยืนใต้แป้นไอ้เหี้ยตัวบักสูงเลยไอ้เหี้ยป๋าโทษตัวสูงกว่าคนอื่นแบบหือ เอเอ๊ะซีมี
เหมือนจะซี
โอ้สีเยอะสีเยอะ
โอ้ผมโดนใบ
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย ช่วยทีหน่อยช่วยทีหน่อย
กำลังกำลัง
ดันเข้าใส่
แฟดกำลังจะออกมาภายในสามวิ กูแฟด จนสอง
โดนดู
สวย
เกโก้กูไปกู้แล้ว
เฮ้ย
นี่ไงเอาใครจะมีดมันวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไหว ผมจริงๆว่าโอ้โหเวียดนาม
แล้วทำไมกูคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เออ บัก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 
<laughs>
เขาเรียกคุมไซส์แบบมีเชิงอ่ะไอ้เหี้ยกูยืนอยู่ในไซส์คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยกูยิงหกสิบเจ็ดหกสิบอ่ะร้อยสามห้าแฟดตึงตึงอ่ะสามตัว
เจอเจอจัดมหาการในสัตว์
จัดแต่งมา แฟดเอ
อุ้ยเหี้ย
ได้
อู้
สี่ กูกำลังจะวาร์ปกลับเลย
เชี่ย
เอสองตัว
มันอยู่มันอยู่ฝั่งไหนจิมมี่
มิด
มึงกลับไปแล้ว
เฮ้ยมันบีบี
เอก็มีเอก็มีสองตัวสกายกับแรด
เอา
มันวิ่งมาบีแล้ว
เก็บออฟเก็บออฟเก็บออฟ
เกมันติ เอมี
เอหมดละเอหมดละ
กับมือ
อันน้ำก็แฟดเหรอโอ้ยอันน้
นี่เอสัตว์กูคิวอยู่นี่ไกล
เอ้าโดนตัวเองไอ้เหี้ย
ำสเปกเตอร์สเปกเตอร์โอเค
ไอ้เหี้ยสตันโดนตัวเองไอ้สัตว์
แฟดเอสกายแฟดเอ
เจ็ดเลิกอยู่แล้ว
เจ็ดเลยกูเลยชอบชอบ
เอสองเอสอง
มีไหม
เซตเอเซตเอ มันจะเข้าแล้วมันจะเข้าแล้ว
โอเคโอเค
ลองเจ็ดเริ่ม
โอ้ยหมากัดไอสัตว์
โอ้โอ้ชิต เฮ้ยเข้ามาละ
โอ้ยเจ็ดแปดสวยมีอีกมีอีกมีอีกหลังมึงหลังมึง
ทีทีที
เอ้า
ไงนะ
ทีที
เอ้าไอ้กูนึกว่าไอ้ทียังไม่ตายไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสียบักทีไอ้สัตว์กูหลอน
ฮะกูอยู่นี่
กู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 
กูยังไม่ตายเลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูหลอนกูนึกว่าเสียงเพื่อนไอ้เหี้ย
ควาย
ซีเหรอ
ไปเลยพี่อะ
เยอะปะ
เจอ
เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากซีเยอะ
เยอะ โอ้โหมันโดนแฟดพอดี
มันเปิดประตูไหมวะ ไม่
ระวังนะ
โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้า
เจ็ดในไซส์ ขวานะครับ
ใกล้ใกล้
สวยสวย ตัวนี้ สว
นี่ไงเจอกูไอ้เหี้ยเจอกูเจอกู
ย
เฮ้ยริเวอร์
ไอ้เหี้ย
คอมเรากูบอกเลยคอมทีมเราโคตร โอ พี อ่ะตอนเนี้ย
เจแดด
โอ้มาหากูอีกควย
ตายตายตาย
สวยสวย
ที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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไซคู่เหรอ
ไซโคไซโค
ใส่คู่ใส่คู่
เว้ยแท็กแท็กแท็กหกสองหกสองหกสองสวย
ตัวท้ายอยู่นี่ หน้ามันมองเฮียอะไรวะน่ะ
สวย
โอ้ยมิดเยอะมากมิดเยอะมาก
สี่ไม่มี
โดดเข้า
โดนสโล
ยังไม่มีใครเข้า site ยังไม่มีใครเข้า site เอ้ยโดนนั่นน่ะ
เศษเศษกัดเศษโดนเศษโดน
โดนเตะโดนเตะโดน
ระวังเอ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 
ยิงไม่ได้อะ
ระวังเอนะ
กูดันเอมาละ
กูแฟดขวานะกูแฟดขวาแฟดขวาแฟดขวา
อยู่นี่ไหน
โอ้โหมันติดบายมันติดบายด้านซ้าย
โอ้โหร้อยสี่สิบแฟนทอม
เอ้าเพลงหายเฮีย เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ ทำไมกูเห็นเป็นจอดำๆวะเมื่อกี้
เอ้าก็เอ้าอย่าว่ามึงไม่รู้ว่าแชมเปี้ยนทำอย่างนี้ได้
เออแชมเปี้ยนมันต้องมองถ้ามองขึ้นฟ้าเอ้ยถ้าไม่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ทุกแชมเปี้ยนทุกอันอะ
เอาเหรอ
ถ้าไม่
Phantom Vandal Vandal ทั้งสองอะ กูมีหมดอะ
ถ้าไม่ยืนตรงกลางอ่ะมันจะเป็นอันนั้น
พี่น้ำพี่น้
กูว่า
อ้าวไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ตกยุคนี่นี่
ำพี่น้ำ
นะฮะ
อันนี้ไป
แชมเปี้ยนหนึ่ง
กูว่า
เดี๋ยวซื้อออฟ
กูว่าไอ้นะเป็นความจำเสื่อมแล้ว
ฮะอะไร
ผมผมจะซื้อออฟเอาอันนี้ไปได้ไหม
ได้ได้
ไอ้ลืมทุกอย่างใน Valorant ไปแล้ว
นี่ไงโอ้ยเฮีย มีเนตมาแถมให้กูด้วยไอ้สัสแต่ให้เก็บออฟซี่ที่
เสียงซีเดินชิด เน็ต
เข้าแล้ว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 
แดดเข้า
หลังกล้องหลังกล้อง
สวย
เฮ้ยหลังกล้องหลังกล้อง
อ้าว
โทษโทษโทษกูกระสุนหมด
เยี่ย
ไหน
โทษกูกระสุนหมด
ไอสัตว์
อย่า
ไหนไม่เห็นเป็นเลยไหนไหน
เอ๋ย ไม่ไม่ต้องมีต้องคนมีปืนเท่านั้น
อ๋อ
เฮ้ยทุกได้ทุกคนปะ
แล้วทุกคนได้ทุกคนต้องยืนให้ตรงๆกับศพเลยแล้วก็มองแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง
ใช่แล้วก็ดูปืนกดดูปืนอ่ะ
ดันไม่ที
กูขอไปแล้วนะ
แฟงแม่งเลยเฮีย
เงียบ เงียบกิ๊บ
บีหรือเปล่า โอ้สี่
กูวัดหน้าบีกูสโมกปิด
แต่เจชอบเลิกไงเจชอบเลิก
กูสโมกปิดบีนะ
เงียบกิ๊บ
สี่ ชุบ
ดันไปเพื่อน
เฮ้ยมันวอมันวอมันวอให้กูไม่ออก
อ่าสามตัวสามตัว อีกสองอีกสองทีเอามัน
โอ้ย
เออเออกูแฟดตัวเอง
สวย
เอามันทีเอามัน สวย
อยู่อยู่อยู่นั่นเลยไกล
กับกูกับกูกับกู
อยู่กับไกลอยู่กับไกล
แตก เอาเอาเอา
Battery critical.
เอาไอ้เฮียนี่
เพื่อนมันไม่บอกเราว่าหลังดันไอ้เหี้ย
แม่งทำเป็นสมงสโมกอยู่นั่นแหละไอ้สัส
กูอุตส่าห์จะวิ่งไปอันตีมันเสร็จเอ้ยมันออกมา
สโมกเอ
เอ
พอดี
อะไรอะไรเปเปอร์ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันใจเย็น
สวย
สวยเจบี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงเฮ้ยเอาไง นี่กูยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลย กูเดินไปตรงๆแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้น้ำไอ้น้ำใกล้
มันอยู่มันอยู่หน้าจิมมี่เลยเหรอ
อ้าว
เอ้ากูตาย
โอ้โห
So you that the homie
อ่าตรงไกลๆอ่ะเอามันมันดันเชือกมันดันเชือก
อุ้ย ตุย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 
เฮ้ย
เอา
หลังนั่น
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮเว่นตัว เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
สวย
เฮ้ย
โอ้ย
ใกล้ใกล้
วาร์ปขึ้นไปข้างบนได้
เจ็ดโดดเจ็ดโดด
เออผิดปุ่มไปเลย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
ขวาใกล้เฮ้ยบนแล้วปะบนบนบน
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิไอ้
สวย
ไม่ทันละไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า
เหี้ย
ว้าว
ถือว่าได้ไฮไลท์แล้ว
เรียกกำลังใจ ไอ้เหี้ยแม่งพีข้างล่างตัวหนึ่งเจ็ตแม่งอัพดาวขึ้นอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์ให้กูให้กูยิงตัว
กดผิด
อืมแปลกๆอันนี้รีบอ่ะไอ้เหี้ยอีกตั้งสิบห้าวิ
โยนเกมโอ้ยควาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ควาย
เมื่อกี้มือไปโดนไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย ขอโทษขอโทษเปเปอร์
ไอ้ควายวางดาวอันนี้วางดาวอันนี้วางดาว
ขอโทษขอโทษอย่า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 
ดูดนะดูดนะ
โอ้ยสโลว์โอ้ยโอ้ยทุกอย่างเลย
เฮ้ยมันมามันมันมาเต็มเซตมันมาเต็มเซตทุกคนถอยมา
สี่ตัวนะสี่ตัวช่วยมันดิช่วยมันช่วยมัน
ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้ใกล้เฟดอยู่ใกล้ สวย เฮ้ยไปไหนอะเกโคน่ะเกโคกูไปไหนอะ
เอาเอาเกโคอินดี้เนาะเกโคอินดี้เนาะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกโคไปจริงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ข้างบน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 
เกโคเขาอินดี้เนาะ
สงสัยเมื่อกี้เจ็ตมันอยู่อีก map เออีก site
มาอีกแล้ว
เฮ้ยอันตรายทุกคนอันตรายซ้ายใกล้ก็มี อีกอีกตัวอีกตัวซ้ายใกล้อีกตัวซ้ายใกล้อีกตัวสวย
ไอ้นับ
หมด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 
ไลท์
ไม่ไม่ไม่สวยดีกว่ามีดคนละเซตกันผิดเซต
เอ้า
อุ้ย มันอยู่หลังกองทรายนี่
อ้าว ไอ้เหี้ย
นี่หลับไม่รู้ตัว
มันหายตัวแล้ว
กูไปนอนคุยกับร่างม่วงเลยสัตว์ กูต่อยไอ้เหี้ยเสกไอ้สัตว์
กูได้มาเชลกูกลับคืนมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต่อยมึงไอ้เหี้ย
กูพายซ้ายใกล้นะ
ซ้าย
สาย
ซ้ายใกล้มี
ใกล้ซ้าย
สายโดน
โดนกูกูส่งโดนโดนหนอนน้อยกูไป
สายตายเปิดประตูนะเปิดประตูเปิดประตู เอ้ยไม่มีใครเทรดกูเลย
สี่สิบสี่สิบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ครับ
ใครเป็นใครเป็นผู้โชคร้ายจากเหตุการณ์นี้บ้างครับ
ไอ้พวกไอ้ทำไม่เป็นลำมีดเลย
เฮีย แม่งกูตกใจชิบหายเลยไอ้สัส
ซื้อปืนให้เลย
ไอเสกติดไอเสกติด
โดนดูดโดนดูดโดนดูด
ซีทีซีที
โอ้ยซีทีซีที
เปิดประตูเปิดประตู
ตรงนี้ตรงนี้ waterfall
เฮ้ยซีทีสองตัวเลย
ใช่เหรอวะ
Waterfall waterfall
เอ้ยแฟง
แฟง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  waterfall ตัวท้าย
เฮ้ยฝนตกฝนตกอะไรนี่อะไรนี่ skin อะไรนี่
skin ใหม่ไง skin ใหม่
skin ใหม่
ฝนตกไอ้เหี้ย จิมมี่จิมมี่จัดมันดิมามาดูดูจิมมี่เล่นดูจิมมี่เล่น
สักพักตาย
จัดจัดมันดิจัดมันดิ
ไม่กดดันเลย
ทุกคนเป็นกำลังใจให้
พวกกูจะรอให้มึงไปเอ็ดไว้จิมมี่แล้วพวกกูจะค่อยเดิน
แต่มันก็ warp กลับมา
ไม่ไม่อย่าไปอย่าไปถ้ามันถ้ามันตายเราค่อยไปเว้ยต้องให้จิมมี่เอ็ดเว้ย
มันไม่พีค
เฮ้ยเฮ้ย
หลังไม่มาเชียว
ไปจิมมี่จิมมี่ไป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 จิมมี่ พวกกูพวกกูนั่งดูอยู่
ไอ้กายยาไอ้กายอย่าพลิก
ได้ได้
เราดูหลังไว้ไอ้เหี้ยเรามองหลังพอ
อ้าวเรียบร้อยไอ้เหี้ย
ตายเอาเดินเดินได้เวลา
นายทหารกูไอ้สัตว์
ได้เวลาฮีโร่
สกายโลสกายโล เลสก็แพ้
กูแฟดพร้อมไหมเดี๋ยวเราจะไปบีดีวะ เอาที่กูแฟดให้
ที่เหี้ยอะไร
เพเปอร์นี่หว่า
มันหมา
นั่นไงไอ้ฟาด โอ้ยที่
เฮ้ยเฮ้ย
heaven ตัวหนึ่งเอ้ยลงแล้วปะ ลงแล้วลงแล้ว drop drop แฟงแฟ
เฮ้ย heaven heaven อีกตัวปะ สองตัวบันได
สิบแปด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 สิบ
กูว่าบักหานี่ทำอะไรที่เหี้ยแน่เลย
แปดสิบแล้ว
stun มันแล้วก็มีดมันเลยนะ
เฮ้ยเป้งเหี้ยตกใจหมดเลย
กูว่าบักไอ้น้ำตกใจ มันเลยยิง
จิกเนี่ย
เออ มันเป็นทุกคน